ฝนลงละอองค่ะทุกท่าน ก็เลยอยู่ข้างในเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ยินเสียงนก นกเขาก็มาเยอะแยะเลยนะคะ เจอนกอีกตัวแล้ว <laughs> วันนี้ฝนตกแต่เช้าอีกแล้วค่ะ ก็ นี่ค่ะ ไปดูด้านหน้า นี่ค่ะ นี่ก็รอบๆนะคะ ในสวนค่ะ บ้านเราอยู่ในสวน สวนน้อยๆ ชมวิวทิวทัศน์ ต้นไม้สวยๆ กับธรรมชาติ ฟังเสียงนกค่ะ ฝนลงละออง ปล่อยๆอะค่ะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศกำลังดีเลย เอานก นกบินไปแล้ว เป็นธรรมชาติที่สวยงามทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นแจ่มใส กับบรรยากาศยามเช้า ฝนลงละออง ปล่อยๆอะค่ะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศกำลังดีเลย ฝนตกทั้งคืนเลย เห็นน้ำฝนไหมคะ น้องฝน น้องฝนค่ะ ลงไปนี่ค่ะ นี่ก็รอบๆนะคะ ในสวนค่ะ บ้านเราอยู่ในสวน สวนน้อยๆ อากาศแจ่มใส <laughs> นกเยอะแยะเลย ฝนลงละอองค่ะทุกท่าน ก็เลยอยู่ข้างในเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ยินเสียงนก ร้องรับกัน เสียงไก่ เสียงธรรมชาติ ช่างไพเราะเหลือเกิน ต้นไม้เนี่ยแหละค่ะทุกท่าน นกเยอะแยะเลย ตรงต้นไม้ตรงนี้แหละค่ะ อู้ นก ฝนลงละอองค่ะทุกท่าน ก็เลยอยู่ข้างในเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้ยินเสียงนก ฝนลงละออง ปล่อยๆอะค่ะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศกำลังดีเลย ร้องรับกัน เสียงไก่ <laughs> วันนี้อากาศแจ่มใสค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็รอบๆนะคะ ในสวนค่ะ บ้านเราอยู่ในสวน สวนน้อยๆนกเขาก็มาเยอะแยะเลยนะคะ เจอนกอีกตัวแล้ว <laughs> ยามเช้าค่ะ เสียงธรรมชาติ ช่างไพเราะเหลือเกิน ต้นไม้เนี่ยราคาทุกท่าน นกเยอะแยะเลย นี่ค่ะ นี่ก็รอบๆนะคะ ในสวนค่ะ บ้านเราอยู่ในสวน สวนน้อยๆอากาศดีสดชื่น วันนี้ก็ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติกันนะคะ เสียงไก่ตรงนี้ราคานกมาเต็มเลย <laughs> ฝนตกทั้งคืนเลย เห็นน้ำฝนไหมคะ น้องฝน น้องฝนค่ะ ลงไป ก็ตอนนี้ฝนก็ลงไปปล่อยค่ะ ออกไปไม่ได้ ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะคะ เพราะว่าเมฆบังค่ะ ก็ตอนนี้ฝนก็ลงไปปล่อยค่ะ ออกไปไม่ได้ ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะคะ เพราะว่าเมฆบังค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลย เห็นน้ำฝนไหมคะ น้องฝน น้องฝนค่ะ ลงไป อากาศแจ่มใส <laughs> นกเยอะแยะเลย นกเขาก็มาเยอะแยะเลยนะคะ เจอนกอีกตัวแล้ว <laughs> มาก ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกลินลิน อากาศ ฝนตกทั้งคืนเลย เห็นน้ำฝนไหมคะ น้องฝน น้องฝนค่ะ ลงไป ไพเราะจังเลย วันนี้ไม่เห็นแสงตะวันค่ะ โอ้นก ตรงนี้ก็หน้าบ้าน หน้าบ้านค่ะ ทุกท่าน บินกันเต็มเลย ก็ เช้านี้ฟังเสียงธรรมชาติ ใช่ค่ะ ไปดูด้านหน้า ก็ตอนนี้ฝนก็ลงไปปล่อยๆค่ะออกไปไม่ได้ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะคะเพราะว่าเมฆบังค่ะฝนลงละออง ปล่อยๆอะค่ะฝนตกปล่อยๆอากาศกำลังดีเลย นี่ค่ะ นี่ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวน สวนน้อยๆยามเช้า อากาศสดชื่นค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะนี่ค่ะ <laughs> ว้าวนกนกบินไปแล้ว เป็นธรรมชาติที่สวยงามอากาศดีสดชื่นวันนี้ก็ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติกันนะคะเสียงไก่ตรงนี้ราคานกมาเต็มเลยอากาศดีสดชื่นวันนี้ก็ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติกันนะคะเสียงไก่ตรงนี้ราคานกมาเต็มเลย เสียงธรรมชาติ ช่างไพเราะเหลือเกิน ต้นไม้เนี่ยราคาทุกท่าน นกเยอะแยะเลย ยามเช้า อากาศดีจังเลย ยามเช้า อากาศสดชื่นค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะนี่ค่ะ <laughs> ว้าว วันนี้ก็เลยดู บรรยากาศยามเช้าค่ะ ยามเช้า อากาศสดชื่นค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะนี่ค่ะ <laughs> ว้าวนก ตรงนี้ก็หน้าบ้านหน้าบ้านค่ะทุกท่าน ไพเราะจังเลย วันนี้ไม่เห็นแสงตะวันค่ะ ยามเช้า อากาศดีจังเลยมาก ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะฝนตกปล่อยๆฝนตกลินๆอากาศนี่ค่ะ นี่ก็รอบๆนะคะในสวนค่ะบ้านเราอยู่ในสวน สวนน้อยๆมาก ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะฝนตกปล่อยๆฝนตกลินๆอากาศปล่อยๆ ฟังเสียงไก่ เสียงธรรมชาติ เสียงนก ยามเช้า อากาศสดชื่นค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะ นี่ค่ะ <laughs> ว้าว วันนี้ฝนตกแต่เช้าอีกแล้วค่ะ ก็ ไพเราะจังเลย วันนี้ไม่เห็นแสงตะวันค่ะ ฝนลงละออง ปล่อยๆอะค่ะ ฝนตกปล่อยๆ อากาศกำลังดีเลย ชมวิวทิวทัศน์ ต้นไม้สวยๆ กับธรรมชาติ ฟังเสียงนกค่ะ ก็ตอนนี้ฝนก็ลงปล่อยๆค่ะ ออกไปไม่ได้ ไม่เห็น